นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อพรวัดหนองแขมอีกองค์หนึ่งนะครับนี่เป็นองค์ที่สามนะครับครูบาอาจารย์ครับ ตอนนี้เรามาเล่นตำหนิกันก็ลองมาดูกันที่เหรียญเหรียญนี้นะครับ ว่าตำหนิอยู่ที่เลขสี่นะครับหางเลขสี่จะมีเส้นแตกอยู่นะครับครูบาอาจารย์ครับ เราไปดูไปศึกษากันตรงจุดที่ว่ากันว่าจะเหมือนกับเหรียญที่สองที่ถ่ายไปเมื่อกี้หรือไม่อะไรยังไงครับก็เชิญครับครูบาอาจารย์ครับหลวงพ่อพรวัดหนองแขม ครับกทมกันนะครับครูบาอาจารย์ ผมสุภาพคำทองจักรนะครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้นะครับครูบาอาจารย์จับไปที่เลขสี่นะครับครูบาอาจารย์เห็นไหมครับ เส้นแตกเส้นนี้ชัดเจนนะครับครูบาอาจารย์ ยึดเป็นตำหนิและจุดเป็นจุดตายได้เลยสำหรับหลวงพ่อพรวัดหนองแขมกทมชัดเจนนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญเลียนแบบถ้าเป็นเหรียญแบบ ก๊อปปี้ก็คงจะไม่ชัดเจนอย่างนี้นะครับครูบาอาจารย์ครับ ผมก็ยึดหลักแค่ตรงนี้ครับครูบาอาจารย์ให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันหลวงพ่อพรวัดหนองแขมกทมกันนะครับ ก็เอาแค่เพียงจุดเดียวก็พอนะครับครูบาอาจารย์จดจำแค่เลขสี่ตัวเดียวนะครับชัดเจนมากนะครับครูบาอาจารย์ครับ จุดอื่นไม่ต้องไปไปสนใจนะครับให้จับแค่จุดเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับผมว่านะสำหรับผมนะ ไม่ต้องให้ท่านได้จำอะไรมากมายอะไรนะครับเนื้ออาปาก้านะครับ กลายมาเป็นสีเหลืองนะครับ อีกสองปีก็ถึงร้อยปีนะครับเนื้ออาปาก้าก็เป็นลักษณะอย่างที่เห็นนี่ครับครูบาอาจารย์ครับหลวงพ่อพรวัดหนองแขมกทมกันได้ศึกษากันครับก็ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูกันให้ดีๆนะครับว่าเหรียญเนื้ออาปาก้า เกือบจะร้อยปีแล้วก็กลายเป็นสีเหลืองอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนน มาดูหน้าหลวงพ่อเหมือนครับผมเหมือนกับองค์เมื่อกี้ดูนะครับขยายให้ดูชัดๆนะครับครูบาอาจารย์ครับ ก็เหมือนเหมือนกันนะครับหน้าหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ย ครับ ครูบาอาจารย์ครับโอ้ดูในตาทางด้านซ้ายหลวงพ่อเนี่ยครับนะครับคมชัดดีเหลือเกินนะครับ ไอ้ขอบตาบนของหลวงพ่อนี่ <laughs> หน้าตาหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดีดูกันหลวงพ่อพรวัดหนองแขมกทมนี่เป็นเหรียญที่สามนะครับ เหรียญที่สามเลยนะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันนะครับแล้วก็ดูไปที่จุดต่างๆอะไรแล้วแต่ครูบาจะดูจะศึกษากันเผื่อที่บางท่านอาจจะไม่ได้ศึกษาอย่างเราก็ได้ได้จับจุดไปอะไรที่ต่างๆที่ท่านจะ เป็นยึดเป็นจุดเป็นจุดตายสำหรับเหรียญเหรียญอื่นและเกจิอื่นๆอาจารย์อื่นๆนะครับก็ลองไปดูกันนี่คือเหรียญหลวงพ่อพร วัดหนองแขมกทมนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับครูบาอาจารย์เนื้ออาปาก้านะครับแต่ก็เหลืองแล้วนะครับ <laughs> อาปาก้าที่อยู่นานเป็นแบบเกือบจะร้อยปีนะครับอ่ะนับไปเลยสองปีก็ร้อยแล้วนี่ก็เป็น เก้าสิบแปด ปีแล้วนะครับครูบาอาจารย์เหรียญเหรียญนี้ เนื้ออาปาก้าก็กลายมาเป็นสีอย่างที่เราเห็นนี่ครับ เหลืองอลามเลยนะครับครูบาอาจารย์ <laughs> เป็นเนื้อเหลืองไปแล้วนะครับอาปาก้า เกือบจะร้อยปีนะครับเนี่ยก็เป็นลักษณะอย่างที่เห็นนี่ครับครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสามองค์นะครับผมถ่ายทั้งหมดสี่องค์นี้องค์ที่สามแล้วก็เป็นองค์ที่สี่แต่องค์แรกผมไม่ได้ชี้ตำหนิเอาไว้ แต่ว่าองค์ สาม สอง สาม สี่นี่ผมชี้ตำหนิก็คือเลขสี่ตัวเดียวเท่านั้นครับ ก็ขอขอบพระคุณมากครับครูบาอาจารย์ที่กรุณาดูกรุณาชมศูนย์พระ ARL ของเซียนครับถ้าเราจะมองไปองค์รวมในหลวงพ่อก็มาดูตรงขากับมือนี่แหละครับครูบาอาจารย์ ไอ้มือทางด้านขวาของหลวงพ่อนี่จะคมชัดกว่าเพื่อนเลยนะครับถ้ามองไป ก็มีช่วงช่วงเนี้ยช่วงขาของหลวงพ่อนี่จะคมชัดมาก นะครับระหว่างขาขวากับมือขวาของหลวงพ่อจะชัดเจนกว่าทุกจุดเลยนะครับ แต่ส่วนอื่นๆก็จะชัดไม่ค่อยแบบเป็นช่วงๆไปนะครับแต่ว่าช่วงขาดูไปแล้วจะชัดกว่าเพื่อนเลยช่วงนี้ครับ หลวงพ่อพรวัดหนองแขมกทมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ